ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้เพิ่มเติม แต่นี่ผมขอแล้วกันว่า สิบสอง คนสุดท้ายที่ยังอยู่ อย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ
ค่ะ
ไปชมครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่สาวๆควรจะรู้นะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างจะยืดหยุ่นกับทุกอย่างยกเว้นกับตัวเองครับผมเหมือนกับว่าการกำหนดตารางชีวิตของเราให้จะกำหนดคร่าวๆว่านะพรุ่งนี้สมมติพรุ่งนี้ทำงานเก้าโมงครึ่งตื่นสิบโมงออกสิบเอ็ดโมงมานี่ทำงานเสร็จกลับบ้านไปเราทำอะไรบ้างกี่โมงไปทำนี่ทำนี่ทุกอย่างจะเป็นตารางเวลาของผมก็เรียกว่าวางแผนชีวิตให้แฟนด้วยไหมก็จริงๆก็เรียกว่าวางแผนให้ได้นะ เหมือนกับว่าวางตารางเวลาให้เขาว่าทำอย่างนี้สิอย่างนี้ประมาณนี้เราเรากำหนดให้สมมติมีแฟน เราทำงานแปดโมงถึงบ่ายโมงนะโอเคงั้นเดี๋ยวพอเราเสร็จงาน เราอาจจะไปแถวที่ทำงานคุณเลยนะกินข้าวรอไปรับมีการบอกล่วงหน้าอย่างน้อยก็วันหนึ่งแหละ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมกับชีวิตแต่ว่าเราสามารถปรับให้เข้ากับตามแฟนได้สมมติเดินช้อปปิ้งอะ เราไม่เป็นคนเดินช้อปปิ้งอยู่แล้วนะผมไปหนึ่งผมไปซื้ออะไรผมซื้อเสร็จผมกลับแต่ถ้าเกิดสมมติเขาอยากเดินช็อปอยากไปเดินเล่นน่ะ เราก็สามารถที่โอเค อยากเดินเล่นน่าไปเดินก็ได้เวลาไปช้อปปิ้งก็ช่วยแฟนเลือกของได้ นะก็ถ้าช่วงไหนที่ ค่อนข้างมีเงินสมมติเลือกสองอย่างเงี้ยถ้ามันเลือกยากนะก็ซื้อให้สองอันเป็นสำหรับแฟนเงี้ยก็เต็มที่เลย แต่ว่าของตัวเองบางอย่างมันยังไม่จำเป็นก็ไว้ก่อนเรื่องเลี้ยงข้าวอย่างงี้ก็เป็น basic อยู่แล้วถ้าแฟนกินแพงตลอดมันก็ต้องเลี้ยงอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเหมือนว่าเวลาไปกินกับเขาก็คือเขาอยากกินอะไรก็กินแล้วเราก็กินหอมปากหอมคอกลับบ้านมาเราค่อยซัดอย่างเรื่องสเปคแฟนเราก็ยืดหยุ่นครับจะมีสเปคหลักของเราที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราเราแพ้ทางนี้อันแน่ๆคือผมแพ้ทางเอเชียแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ชอบคนที่ดูลูกครึ่งฝรั่งฝากถึงสาวโสดที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับ ถึงผมจะไม่ใช่สายเปย์แต่ถ้าเป็นเธอเราก็โอเคนะ อย่าเพิ่งปิดไฟแล้วนะครับ
ไอ้คำว่า ไม่ค่อยยืดหยุ่นกับตัวเองเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับแฮก
ก็ เหมือนกับว่าเรา fix ว่าอย่างผมผมรู้ว่าตัวผมตั้งเป้าหมายในชีวิตว่า ต้องอย่างนี้ขึ้นต้องอันนี้ขึ้น ผมจะไม่ให้ความขี้เกียจมารั้งตัวเองเอาไว้
อืม
อืม
เข้าใจไหมฮะ
ก็คือคนที่เป็นผู้ชายที่มีแนวคิดในการพัฒนาตัวเอง
ครับผมยึดที่จะพัฒนาตัวเองเป็นหลัก
อยู่เสมอ แต่คุณกลับยืดหยุ่นกับผู้คนรอบข้างโดยเฉพาะแฟน
ใช่ครับอืมเพราะว่าชีวิตผมเนี่ยผมกำหนดได้ว่าผมต้อง fix กับตรงไหนอะไรที่มันจำเป็น
ครับ อืม
แต่ผมไม่มีสิทธิ์ไปกำหนดชีวิตใครเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจครับ
ต่อให้เขาเป็นแฟนเราเรารักเขาเขารักเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปชี้นิ้วว่าคุณต้องทำอย่างนี้คุณต้องเป็นอย่างนี้เพราะผมก็ไม่ใช่รักแบบ spoil แบบ ไม่ดีก็เออดี
อ่ะแล้วถ้าสมมติเจอข้อหนึ่งที่แบบเราไม่ชอบเลยแต่แฟนเป็นอะ
เราก็คุยหันหน้าคุยกันแล้วบอกเธอตรงนี้อ่ะเราไม่โอเคเลยทำไมเธอถึงทำอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าเพราะว่าทัศนคติแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ที่เคยเปย์มากที่สุดนี่เปย์กันขนาดไหนฮะ
ส่วนใหญ่จะพาไปเที่ยวต่างประเทศถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องไปไปไหน
อืม อืม
แต่ก็ดีนะ
ทีนี้ฮะ
คือแค่ไปเที่ยวต่างประเทศผมพาแฟนไปเที่ยวต่างประเทศแฟนยังด่าผมเลยอ่ะ
เอาทำไมฮะ
ไปพาไปอารันวันนั้นอ่ะเดินร้อนๆ
อะไรเนี่ยประเทศ
ออกช่องทางธรรมชาติ
เรียกว่าตะตะเข็บชายแดนดีกว่าฮะ
พาไปอะไรไม่เท่าไหร่แยกอะไรด้วยว่าขายอะไรเลย
เรื่องอะไรขายอารัน
อ๋อคือขโมยรถเอาไปส่ง
ใช่ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงถีบคอต่อสายตรงครับผม
จะบ้าเหรอฮะเอาละสาวๆมาถึงตรงนี้นะครับ นี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เลิฟกูรูทั้งสองท่านจะต้องถามคำถามสามข้อสุดท้าย
จ้ะ
เพื่อสาวๆจะได้ฟังคำตอบและตัดสินใจว่าเราจะอย่างไรกับผู้ชายคนนี้ดี คำถามข้อที่หนึ่งครับ
เชิญค่ะ
คุณเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าล่าสุด เพราะอะไรและเลิกมานานแค่ไหนนะคะ
เลิกเพราะอะไรนานขนาดเลิกเลิกมา
มึงเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอลูกเอ้ย
เออ
มันเศร้าเลย
ดึงดาวมา
เฮ้ยแฮก
มึงผลักเมียตกบันไดหรือมันยังไง
ไม่คือคือก็โอเคโอเคแล้วแต่ว่าก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่คือมันเป็นเรื่องมือที่สามก็ประมาณปีปีกว่าแล้ว
เลิกเลิกมาปีกว่าแล้วโสดมาปีกว่าแล้ว
ครับผม ครับผมแต่ว่าระหว่างทางก็มีคนคุยบ้างครับผม
อ่าโอเค ครับนั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับโอเคได้ข้อมูลชัดเจนคือเลิกกันมาปีกว่าปัญหาแฟนมีสามมือ <laughs> อย่างที่คุณบอก
เป็นมือสาม
สาม มีมือสาม
ข้อที่สองครับ
คุณคิดว่าคุณ มีอวัยวะส่วนไหนของคุณที่ดึงและดูด ผู้หญิงทั้งหมดสามข้อขอเน้นๆค่ะ
สามข้อ น่าจะเป็นหุ่นอันแรกเนี่ยหุ่น
หุ่นคือหมาย
ไหน
เฮ้ยใช่เหรอ
ถึงว่า
คือวันนี้คุณ
โทรดิเออ
คุณใส่เสื้อมา
ผ้าของคุณเนี่ย
ใช่
เสื้อผ้าอะไร
เออถ้าเขินไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ไอซ์ถอดเป็นเพื่อน
บ้า
ก็คือเขาบอกเขามีซิกแพค
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ้ยได้ นี่มีโอ๊ย
อ๋ออ๋อ
แน่นแน่นแน่นคือดึงเนื้อไม่ขึ้นเลยเนี่ย
อ๋อ อ่ะ ไปกันหมดแล้วอ่ะ
ลองดู
คุณนะคุณนะคุณนะเดี๋ยวนะย้ายมันย้ายมันเกินงามกันเกินไปนะโอเคคุณเชิญฮะคุณฮะคุณก็ดูเฉยๆคุณอย่าไปล้วงควักอย่างนั้นฮะ
เอาล้อล้อล้อ
เอาอย่างงี้ ดูใกล้ๆให้แล้วสัมผัสแล้ว
อ่ะ
เลิศ
เอออันหนึ่งข้อแล้วแล้วไงอีกอีกสองข้อ
อ่าโอเค
น่าจะเป็นสายตา
สายตาทำไมคะ
ผมมักจะส่งสายตาผ่านความรู้สึก
ไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อ
ส่งความรู้สึกผ่าน
อ่านี่อ่ะน้องส่งสายตาส่งสายตาฮะ
สู้ไม่ไหว <laughs> คนนี้ยอม
สู้ไม่ไหวเขาสู้ไม่ไหวเขาสู้สายตาคุณไม่ไหวแล้วฮะ
สู้เลยค่ะ ถ้ามีผู้หญิงมองเราแบบนี้
อ่ะสายตาแล้วอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้าย
แล้วก็สายตา
น่าจะเป็นการสัมผัส
สัมผัส
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
นี่เชื่ออะไรง่ายๆบ้างได้ไหม เอ๋พูดอะไรไม่เชื่อหมด
ไม่เชื่อตลอดเลย
คือยังไงจุดเด่นของเราเรื่องการสัมผัสไม่เข้าใจ
เออ
ก็ มันมันลึกซึ้งเหมือนกันนะมันแบบบางครั้งผู้หญิงก็ต้องการความทนุถนอมด้วยสมมติสมมติเราจับจับผู้หญิงแรงเขาเจ็บถูกไหมฮะบางทีเราต้องจับทนุถนอมด้วยแล้วก็ให้มันแบบพอดีในการที่แบบ
แฮกเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนนุ่มนวลเวลาสัมผัสอะไรเงี้ยเขาแบบให้เกียรติผู้หญิงเบาๆ
อ่า อ๋ออ่ะ
นุ่มนวลแต่มีพลังอะไรประมาณ
นุ่มนวลแต่มีพลังนะจ๊ะ
ขออีกข้อข้อสุดท้าย
อ่ะ
ถ้าสมมุติคุณได้พบว่าพ่อแม่ของคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาไม่ชื่นชอบคุณเนี่ยคุณจะมีวิธีการยังไงจัดการกับพ่อแม่หรือให้พ่อแม่เห็นในตัวเราที่แท้จริง
เฮ้ยมีผลเหมือนกันนะเพราะว่าผมเคยชอบผู้หญิงแล้วครอบครัวเขากีดกัน
อ๋อคือหมายความว่าพ่อกับแม่เขาเหรอครับ
ลูกกับผัวเขาฮะ
ถ้าที่บ้านของผู้หญิงไม่ชอบคุณคุณจะทำยังไง
พ่อแม่ อ่า
อืมก็ถ้าเรารักเขาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเอ้ยผมไม่ค่อยกลัวปัญหานี้เท่าไหร่อะเพราะว่าถ้าเรารักเขาจริงอะเดี๋ยวพ่อแม่เขาก็เห็นว่าเราดีกับลูกเขาอะ
อืมแต่
เขาต้องเขาต้องรู้
ก็คือเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ครับแล้วถ้าเกิดเขาไม่ชอบเราตรงไหนเราก็ดูว่าจริงไหมจริงก็ปรับปรุงซะ
อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นคุณมีรอยสักถ้าเกิดว่าพ่อแม่เขาไม่ชอบรอยสักคุณจะมีวิธีการยังไงอ่ะ
อืมอืม
ก่อนที่เราสักไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเลวนี่
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
จริง
ใช่
เอาละฮะขอบคุณเลิฟกูรูมากเลยนะฮะและนี่ก็น่าจะเป็นคำตอบจากหนุ่มโสดที่พวกเราจะได้ตัดสินใจสิบสองสาวโสดที่อยู่ตรงนี้ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟมาดิเอาว้าวดับไปยี่สิบเอ็ดคนเหลือเก้าคนโอเคหนุ่มโสดหายไปสองในสามตอนนี้ก่อนที่อำนาจความโสดจะโอนย้ายอยู่ในมือคุณนะครับเรามาดูคนที่เขาเปิดไฟก่อนว่าทำไมเขาถึงเปิดไฟแล้วก็เปิดใจให้คุณแป้งร่ำคนนี้ใช่ยังไงถึงเปิดไฟเข้ามาถึงตรงนี้เลย
ดับไฟ
รู้สึกว่าชอบความคิดเขาเหมือนเขาเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดแล้วแบบคนแบบนี้เขาจะไม่ย่ำอยู่กับที่แน่ๆคือเขามีเป้าหมายของเขาเขากล้าที่จะพุ่งชนคนแบบนี้น่าคบหา
อ่าเพชรพลอยคุณเปิดไฟครับ
ค่ะอืมคือเขาบอกว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่ดาวแต่เราเป็นคนที่ positive ฉะนั้นหนุ่มสาวเป็นขั้วบวกขั้วลบ
ครับ อ๋อ
หนุ่มสาวได้มาพบ
นี่คือเล่าลานค่ะ
ใช่เพราะว่าคนเหงาเนี่ยมันเข้าใจคนเหงา
เมื่อสายตามันเศร้า
จังหวะ สายตาเออส่งไปทักทายกันมามึงเอากีตาร์มาเลยมาโหอ่ะทีนี้ซีตองแต่คุณปิดไฟนะถามคุณสนิทแล้วกันเนี่ยนะที่ปิดไฟ
อ่า จริงๆเป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือนคิดบวกนะเหมือนจะบอกอาจจะบอกว่าให้พลังบวกคนอื่นแล้วก็ชอบคิดลบก็จริงแต่ว่าเราเชื่อว่าลึกๆพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่คิดบวก
ครับ อืม
แต่อยากให้มองโลกให้มันเหมือนเป็นความเป็นจริงมากขึ้นกว่านี้แต่แต่ที่ปิดไฟเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาแต่เป็นเพราะตัวหนูเองเพราะว่านี่ก็ชอบแบบเหมือนดึงดาวอะ
อืม
อย่างเงี้ย
ส้มจี๊ด ในอันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ สาวโสดจากโพเดียมสิบเจ็ด นั่นก็คือคุณส้มจี๊ดได้กล่าวอะไร ในฐานะที่เปิดไฟขอกราบเรียนเชิญครับ
ชอบชอบในความที่
ขอบคุณคุณส้มจี๊ดมากนะครับ กระแต้วยังไง
ไม่ตอนแรกอะใจจริงเต้าอยากดับไฟนะ
มันแกล้งความบ้า
อ่า
เพราะว่าลุคเขา bad bad แต่พอได้ศึกษาเหมือนพี่ต้นบอกอะต้องศึกษาก่อน
อ่า
พอศึกษาแล้วเขาดูอบอุ่นมาก
ไม่เราหายใจแรงทำไม
นะ
หายใจลดไหลพิธีกรทำไมยืนเงียบๆก่อนอ่ะยังไงนะ
สงสาร ไม่รู้ว่ามีคนเคยบอกหรือเปล่า
อ่าอ่า
ไม่เขาเป็นคนยิ้มสวยมากนะคะอยากให้เขายิ้มเยอะๆแล้วก็ลึกๆหนูก็อยากดูรอยสักเขาอะค่ะ
อ๋อยิ้มสวย อ่า อ่าโอเคส้มจี๊ดระวังขวดน้ำหล่นนะโอเค
เฮ้ยใจร้ายมาก
พูดไปแล้วไงส้มจี๊ดพูดไปแล้ว
พี่
หนุ่มโสดครับดับเจ็ดคนเหลือสองแล้วว่ากันโอเคไป